สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พอดีวันนี้ได้ มะฮอกกานีมานะครับ ว่าจะเอามาลองเพาะดูนะครับ เอาไว้ปลูกที่สวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมล็ดข้างใน มะฮอกกานี จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้ว เมล็ดข้างในจะเป็นประมาณนี้นะครับ กันไหมเอ่ย นี่ครับ เมล็ดมะฮอกกานี เดี๋ยวเราจะลองไปเพาะดูนะครับ ไว้ปลูกในสวนของเรา ก่อนอื่นเราจะแกะ ใส่แก้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะครับ ถ้าไม่รีบแกะนี่ก็จะเป็นเชื้อรานะครับนี่ เชื้อราเริ่มมาแล้วนะครับ นะครับแกะออก ครับแกะ ขี้ออกนะครับนี่ ลูกหนึ่งมีเยอะเหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับ หมดแล้ว ข้างในนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะมาลองดูลูกเล็กกัน สงสัยลูกนี้มันยังไม่แก่นะครับพอดีไปเก็บมานะครับ ว่าเน่าแล้วครับ เห็นว่าเสียนะครับ อันนี้คือไม่แก่นะครับ เสียไปแล้ว อันนี้ก็ไม่น่าจะแก่ ขึ้นราหมดแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ นี่เราใช้ได้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้ครับ1 คืน ก่อนที่เราจะเอาไปลงขุยมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแช่ไว้แบบนี้นะครับ1 คืนแล้วเราก็จะเอามาเพาะกัน เราต้องหาอะไรกดไว้สักนิดนึงนะครับ มันลอยน้ำ ผมจะเอาอิฐนี่แหละครับ กดไว้ นี่ครับ กดไว้เลย ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ง่ายๆ1 คืน เดี๋ยวเราจะเอามาลง ขุยมะพร้าวกันครับ นี่นะครับ หลังจากเราแช่น้ำไว้1 คืน มะฮอกกานีของเรา เราก็จะเทน้ำออกนะครับ ไม่มีเมล็ด จากนั้นเราก็จะใส่ กับขุยมะพร้าวนะครับ ผมจะโรยๆไปเลยทำง่ายๆนะครับ กระจายกระจายซะหน่อย จากนั้นเราก็ กบเลยนะครับ ขุยมะพร้าว โรยไว้ ขุยมะพร้าวหมาดๆนะครับ นี้เรามีของเก่าไว้แล้ว ตอนเพาะเมล็ดมะลิเราก็เก็บไว้ ตอนนี้ก็ได้ใช้แล้วนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ในที่ร่ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากี่วันมันจะงอก น่าจะได้สัก30น่าจะได้นะครับนี่ ไปรอชมกันนะครับ